มึงจะไปไหนฮะ3วิ2วิไม่น่ารอดครับโซซิลเลอร์ฮะถ้ารอดผมให้500เลยครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม rik ครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HoN นั่นเองนะครับและนี่คือ HoN Random Series นะครับเป็นซีรีส์ที่ผมเนี่ยจะสุ่มเข้าไปดูเพื่อนๆที่กำลังเล่นอยู่ณตอนนี้เลยนะฮะตอนนี้ on กัน 66 คนนะฮะโอ้โหมาเป็นเลขเบิ้ลแบบนี้เลขสวยมากเลยนะผมไอ้เหี้ย67แล้วนะ <laughs> โอเคมาเราจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มที่ใครดีวันนี้นี่เลยแล้วกันนะฮะอะไรเนี่ย MSS 023 นะฮะจัดไปกดไปแล้วรับหรือเปล่าฮะรับไหมไม่รับนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะผมเรามาคนต่อไปนี่เลยละกันฮะโมจิ00นะฮะกดเข้าไปแล้วฮะผมคนที่2ของเราวันนี้ไม่รับฮะไอชิบหายวันนี้มึงเป็นอะไรกันเนี่ยมาคนที่3ฮะมาเลิฟอ้นฮะเลิฟอ้นครับผมมึงกดเถอะฮะไอเฮียคุณโดนปฏิเสธรัวๆเลยว่าไงฮะคนที่3ของเราไม่กดอีกแล้วนะฮะโอ้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ยงั้นเอามาคนนี้ต่อเลยละกันฮะอะไรเนี่ยภาวะพิษล่ะฮะภาวะพิษนะฮะกดไปแล้วผมรับหรือเปล่าฮะคนที่4ก็ไม่รับฮะโอ้โหวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับ Random Series วะเนี่ยดีนะวันนี้คน on เยอะนะฮะโอเคเรามาคนต่อไปเลยละกันนี่เลยละกันฮะ อะไรอันนี้ละกันฮะโบโบบอส127ครับกดเข้ามาฮะรับหรือเปล่าฮะนี่คนที่5นะครับถ้า ไอแม่เย็ดไม่กดฮะโอ้โหไปคนที่6ดีกว่าฮะชิบหายตอนนี้เสียงกูเริ่มเฮียแล้วอ่ะ Amazing G ไปกดไปครับผมมึงจะ Amazing จริงหรือเปล่าฮะอันนี้แขกคนที่6ของเราในวันนี้ผมไม่รับด้วยโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นฮะวันนี้โอ้โหนี่เลยละกันกูรัวๆเลยตอนนี้นะฮะแบงค์5790ฮะโอ้ยวันนี้มันเป็นประวัติการของ Random Series เลยโอ้โหเนี่ยมันไม่รับหมดเลยอะมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอะไรฮะ พี่ลิกป่ะพี่ไอสัตว์ไม่กดอ่ะโอ้โหเสียใจมากเลยนะฮะนี่รู้จักก็เสือกไม่กดด้วยนะฮะโอเคมาเอาเปลี่ยนบ้างเอาดีเลยละกันฮะ กล้องบิ๊กนะครับกดไปครับผมกล้องบิ๊กฮะกดเถอะครับนี่คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยคนที่8แล้วฮะไม่รับอีกแล้วนะฮะ โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยโคตรเดือดอ่ะวันนี้เดือดมากฮะไอ้เหี้ยกูไปปิดอะไรปะเนี่ยทำไมมันเข้าไม่ได้สักคนเลยวะเนี่ยเอานี้เลยละกันฮะศาสตร์ดีเหรอวะ ZAZD นะครับผม5678ฮะเรียกได้ว่าแขกคนที่เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8คนนี้คนที่9นะครับพี่น้องฮะโอ้โหนี่จะเป็น World Record นะฮะของ Random Series ของเรานะที่เรียกได้ว่าไม่มีคนกดเยอะขนาดนี้นะฮะโอ้โหเหี้ย2 นาทีกว่ากูจะได้เข้าเล่นอ่ะแม่สุดยอดไปเลยนะครับผมก็ใครที่เข้ามาครับยังไม่ได้กด Subscribe นะผมอย่าลืมกดนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมในการกดไลค์นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้นี่เลยวันนี้นะฮะเราเข้ามาดูคุณ ZA ZD 5678นะฮะถ้าอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยถ้าเจ้าตัวมาดูคลิปนะสามารถบอกได้เลยว่ามันอ่านยังไง นะฮะแต่ผมว่ามันน่าจะอ่านสัตว์ดีป่ะ สัตว์ดีนะฮะ678นะฮะว่าไปนะครับผมเล่นเป็น Warchief ฮะจังหวะนี้ skill 2เข้ามาครับผมโอ้โห Soul Stealer ฮะเรียกได้ว่าเบ่งฮะเบ่งหน่อยนะครับผมกด ulti ฮะน่าจะได้ kill ไปแบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักหรือเปล่าฮะโอ้โหนี่ยอมทุนลงทุนกด ulti เลยนะครับไม่กดมึงก็อาจจะตายนะฮะแหมเรียกได้ว่า ได้ kill ไปนะครับก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะฮะข้างบ้านนะฮะไม่น่าจะข้างบ้านแล้วฮะข้างซอยเนี่ยครับผมอาจน่าจะมีงานศพไหมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมเปิดเสียงเพลงดังมากนะฮะก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนนะครับผมโอเคครับก็ฮีโร่นะครับผมของทั้ง2ทีมฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าถามว่าใครดูดีกว่านะครับผมว่าทีมเราดูดีกว่าเยอะเลยนะฮะเยอะมากนะครับผมซึ่งช็อตนี้ฮะตายป่ะฮะไม่ตายครับผมโซติลเลอร์ยกมือยกไม้นะฮะแสดงความดีใจนะครับผมที่มึงฆ่าได้ฆ่ากูเมื่อกี้นะฮะซึ่งช็อตนี้เลนบนนะฮะเหมือนจะมีปัญหาครับผมชาโดเบดนะฮะชาโดเบดบอกใครมีปัญหากูไม่ตายโอเค โอเคเดี๋ยวขอกินน้ำสักครู่หนึ่ง ชิบหายเป็นเพื่อนนะฮะ ถ้าแบบ <laughs> กูไม่รู้จะพูดยังไงเลยไอ้ชิบหายวันนี้แม่งคนปฏิเสธเยอะมากนะฮะอย่างมากนี่ประมาณ2คนเองมั้งฮะโอ้โหแต่วันนี้นี่8คน9คนนะฮะแม่เย็ดบอกเลยว่าสุดยอดไปเลยนะผมซึ่งช็อตนี้โซสติลเลอร์ไม่น่าจะมี ulti ฮะน่าจะเข้าเลยล่ะฮะมาเลยครับผม skill 2ฮะวิ่งเร็วดังติดจรวดนะครับอ้าว skill ไม่โดนฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยครับผมแต่ว่าแรมเพจฮะมาเลยครับผมแรมเพจว่ายังไงฮะกด skill 1ครับพี่เรียบร้อยครับผมโอ้โหกด ulti มึงจะไปไหนฮะ3วิ2วิไม่น่ารอดครับโซสติลเลอร์ฮะถ้ารอดผมให้500เลยครับผมเรียบร้อยไปสิฮะโอ้โห skill มึงแรงขนาดนั้นเลยเนี่ยครับผมมีการปาเคลี้ยงต้นไม้ไปนะนอนหน้าบ้านเขาเนี่ยครับผมแหมเป็นการแสดงมารยาทที่เสียมารยาทไม่ดีเอาเสียเลยนะฮะ เป็นการหยามนะครับผมอ้าวโนแมสมาว่ะนะครับโนแมสว่ายังไงฮะกดฮิวไป1ทีครับผมโนแมสก็อยากบวกฮะตบฮะเคกกระบาลครับผมมีโอ้โหเรียบร้อยฮะตายครับผมเรียกได้ว่าโนแมสนี่มึงเล่นผิดคนซะละฮะสวยงามครับโอ้โห Warchief เกมนี้เป็นงานครับผม 7-0 ฮะพี่ผมลูกพี่ผมฮะ แม่เข้ามานี่เจอคนโหดเลยว่ะวันนี้นะผมเอาว่ายังไงครับผมน้องเพชรเสลดฮะดวงทอดฮะว่ายังไงมึงไม่มีตันกูรู้เรียบร้อยครับผมไม่น่ารอดฮะสวิเบตสับหัวฮะอ้าวจบเลยฮะเรียบร้อยฮะ9วินะครับผมมานาก็ไม่มีนะฮะนี่ขนาดปรับรองเท้าเป็นมานาแล้วนะฮะมานานี่ไม่มีใช้นะฮะเรียกได้ว่าเฮี้ยมากนะครับผมตอนนี้ฮะดวงนี้เรียกได้ว่าโปรยสวัสดแม่งแมลงติดเพื่อนด้วย น้องแรมเพจของเรานะครับผมเอาละฮะก็เล่นเพชรเสลดนี่ก็ต้องขยัน ulti เนาะ cooldown ไวด้วยนะฮะเอาเลยครับผมแรมเพจฮะล็อกไปแบบนี้มึงไม่พิมพ์บอกเข้าไปเลยล่ะฮะชิบหายพี่แมลงติดตัวขนาดนี้นะผมวิ่งไปฮะคือต้องคิวอย่างเดียวฮะไม่คิวไม่ได้นะครับผมสำหรับแรมเพจนะผมวิ่งพุ่งเข้าไปฮะเชนตีไม่ได้ แต่ก็ได้ kill ไปนะฮะผมมันใช้ ulti ไม่ได้แล้วมันอ๋อใช่ฮะ mana มันไม่พอนะฮะโอเคนะครับผมเอาว่า Warchief ของเรานะครับผมเจอ Soul Stealer เจ้าเก่านะฮะเจ้าเก่าเวลาเดิมนะฮะแต่นี่มันเลนกลางนะครับผมไม่ใช่เวลาเดิมเอ้ยเวลาเดิมอะไรแต่ไม่ใช่ที่เดิมนะครับผมช็อตนี้กด ulti มานะฮะแต่ไม่มี skill ครับผม Soul Stealer กด ulti สวยงามฮะไม่น่ารอดครับผม Soul Stealer เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรักโอ้ไม่รอดอยู่ดีนะครับแต่ว่าเป็น Swiftblade นะครับผมที่ได้ kill ทางด้านของ Soul Stealer ไปนะฮะเหมือนจะมึนๆนะฮะเมื่อกี้ Soul Stealer นะครับผมหัน skill ผิดนะฮะต่อให้หันโดนเนี่ยผมว่าน่าจะตายอยู่นะฮะสำหรับ Warchief ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ อ๋อตายเลยนะฮะ 7-1 ว่ะนี่วิอวดนิดหน่อยนะฮะโอเคก็สถานการณ์ในเกมนะฮะผ่านไปแล้ว10 นาทีด้วยกันนะครับผมไอเทมนะฮะ Warchief ของเราเล่นเป็นสายโลบ็อกเยโด โอ้นี่เป็นสายโปรดผมเลยเนี่ยนะฮะ Shadow Blade น่าจะออกเป็น Elder Parasite นะครับ Swiftblade ก็ Rune Keeper นะครับผม Rampage ยังไม่รู้ฮะว่าจะออกอะไรนะครับแต่ว่าในฮาวเนี่ยแน่ๆแล้วฮะพอทุกสถาบันนะครับ Elder Parasite นะครับผม <coughs> อันนี้ก็เป็นการอัปเดตไอเทมนะครับของทีมเรานะครับส่วนทีมนู้นเนี่ยก็ไม่มีใครเป็นไอเทมเป็นชิ้นเป็นอันสักคนนะฮะก็ยังไม่รู้นะครับผมว่าจะออกเป็นอะไรกันนะฮะก็มีไอเทมต้นเกมพวกรองเท้าเนี่ยมีกันครบแล้วนะฮะถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วฮะ10 นาทีแล้วนะครับผมอีก5 นาทีก็คอนได้แล้วนะฮะโอเคครับผมตอนนี้ฮะก็มาฟาร์มเลนกลางครับผมปาขวานไปฮะโหนี่มันสายปาขวานนี่หว่าไม่ใช่นะฮะนี่มันสายโลบ็อกไอสัตว์โหสายโลบ็อกนี่ตั้งแต่ผมเล่นฮอนมาเนี่ยผมเคยเจอแค่คนสองคนเนี่ยที่เล่นนะฮะ คนที่2ก็คนนี้นี่แหละนะครับผมคนแรกก็คือกูนะฮะไม่ใช่นะครับผมแต่สายโลบอลเนี่ยผมไปเห็นเขาเล่นมาผมว่ามันโหดไงผมเลยชอบเลยอะใช่แล้วก็เล่นนะฮะแต่ก็ไม่เคยเห็นใครเล่นนะครับผมจนกระทั่งได้มาเจอวันนี้นี่แหละนะฮะแจ็คพอตแตกมากนะครับผมซึ่งช็อตนี้ฮะว่ายังไงครับผม Swiftblade ฮะอิจฉาเลยมึงอิจฉาพวกตีไกลเฮียกูตีไม่ได้ไงเฮียคือเลือดแล้วก็จึงฮะแต่วิ่งเข้าไปตีไม่ได้นะครับผมมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดรวดร้าวมากนะฮะตอนนี้นะครับผมออกเป็นสมองหมามานะฮะโอ้สมองหมาว่ามึงไปเรียกก็เสียชื่อหมดเลยฮะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเหมือนกันนะผม แต่ skill ไปเอา creep ก็บอกแหมไม่ต้องอายไม่ต้องเขินแล้วฮะช็อตนี้มีการนอนนะครับผมที่เลนกลางนะฮะเพสเลตฮะมึงรู้ไหมว่ามึงกำลังจะซวยนะครับผมลูกพี่กูนี่นอนโชว์เลยเนี่ยเห็นไหมนะผมเอาละฮะโนแมดครับผมจับพลช้าหนึ่งนายฮะโอ้โนแมด ulti สวยแต่ว่ามันไม่เพียงพอละฮะตายไปสิฮะแหม เรียกว่า combo จับตายจริงๆนะครับทีมเรานะผมใช้ได้เลยนะฮะ เอาละครับตอนนี้ผมเลนบนฮะทีมเขาอยู่กัน3คนด้วยกันนะครับแต่ทีมเรากำลังไป5กลัวปะล่ะไม่กลัวหรอกนะฮะเอ้ยมาเยอะขนาดไหนนี่เอาฮะซื้อยาผมซื้ออะไรฮะอ๋อซื้อวอร์ดนะครับผมเอาละฮะตอนนี้ทีมนู้นนะมีการ warp มานะ1ที่นะครับผมเอาละฮะยังไงดีอ้าวเพสเลตฮะเพสเลตพอต้องคีย์แล้วล่ะฮะโอ้สวยงามมากครับผมแหมบิงมาตันแล้วก็จากไปนะฮะมีการโปรยเสน่ห์นะฮะแมลงทอดนะครับผมอร่อยเลยนะฮะ Warchief กูกลายเป็นวอร์ดเคลื่อนที่ซะอย่างนั้นนะครับผมเอาละฮะบวกได้ว่ะบวกได้ก็ต้องลบได้นะฮะหารได้คูณได้นะผมไม่เกี่ยวนะฮะเดี๋ยวกินน้ำก่อนโอ้โซติลเลอร์นะครับแยกตัวไปฟาร์มล่างโซติลเลอร์ตีลมว่ะเฮ้ยโอ้ พระเจ้าช่วยนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นสายที่โหดมากเลยนะฮะคลิปแล้วก็เจอสเกลสายตีนลมไปแล้วนะฮะวันนี้เราเจอทางด้านของโซซิลเลอร์ตีนลมบ้างนะฮะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนี่ยครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะตังอาจจะไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่ารองเท้านี่มันถูกเอาเลยครับผมโอ้ยมาจริงว่ะเอาช็อตนี้ครับผมเอาละฮะกด ulti โบกว่าไปมึงเรียบร้อยฮะโดนเขกหัวนะผมไปเสล็จเข้าสวยฮะมูนควีนนะครับผมว่ายังไงฮะมูนควีนลอยมูนควีนตายฮะตัวมาตรงนี้ skill 2ฮะ skill 2สวยงามมากครับผมแต่น่าจะไม่ตายฮะมีฮิวครับผมสวยงามจริงฮะดังเคนมาสเตอร์ครับผมกระโดดมาด้วยความแม่นยำมาเพราะว่า skill มันล็อกเป้านะผมแต่ตอนนี้ฮะกลับบ้านนะครับเรียนเชิญนะครับผมกลับบอร์ดได้แล้วนะฮะก็ตอนนี้นะครับผมโซสติลเลอร์ถ้ามี wind walk นะฮะอาจจะเก็บได้หมดเลยไหมเนี่ยนะฮะเอาเลยครับผมโซติลเลอร์บอก wind walk มันคืออะไรฮะกูไม่กลัวว่ะโซติลเลอร์บอกโอ้ยโดนเตะว่ะเฮ้ยโอ้ยโซติลเลอร์มี wind walk แล้วนะฮะโอ้โหนี่พูดปุ๊บออกปั๊บเนี่ยครับผมช็อตนี้ฮะโนแมนเข้าสวยฮะโอ้โหแรมเพจนี่บวกสู้เลยฮะเตะแต่เขาไม่ตายนะครับผมเป็นการ genocide ครับทีมนู้นได้ไปนะฮะ เขาเรียกว่าถ้าไม่ได้ก็อย่าฝืนนะครับผมจริงๆฮะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าอาจจะทำให้หัวร้อนกันได้เลยนะครับชิปหายด้วยนะฮะชิปหายก็หาฮะไม่ก็ซื้อใหม่ไปเลยนะครับผมชิปเดี๋ยวนี้มันไม่แพงฮะตลกไหมนะฮะมุกมึงไม่น่าเล่นเลยลิกนะครับผมเอาฮะตอนนี้ตบหัว creep ไปฮะ skill เคลียร์ creep ไปเลยทีเดียวนะครับผมเอาฮะ ก็ item นะครับชิ้นต่อไปเนี่ยมันจะออกเป็นอะไรวะเนี่ยสมองหมาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะออกอะไรวะผมไม่ค่อยคุ้นชินอะไรกับพวกของอินอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยรีมานาอยู่ไหนนะฮะ สมองนี่มันไปได้3อย่างเนาะ ไอคอนเหรอ น่าจะไอคอนแล้วล่ะนะฮะมาเป็น2ชิ้นนี้นะครับผมน่าจะใช่นะรู้สึกนะคงไม่ใช่กระทาฟ้ามั้งฮะเพราะมันออกไม่ได้นะครับผม spell ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะเอาเป็นว่าเราอย่าไปมั่วแล้วกันนะครับตอนนี้ครับผมบิงไปฮะเป็นเสลดสวยงามมากครับผม นะครับแหมผ่านไปแล้ว14นาทีด้วยกันนะผมนี่โหมดอะไรวะเนี่ยทำไมเวลขึ้นช้าจังเลยนะฮะช่วงนี้ทำไมกูชอบคิดว่าทำไมเวลมันขึ้นช้าจังวะเนาะนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะไม่เป็นไรนะครับผมเอาฮะตอนนี้วิ่งมาป่วนป่าทีมนู้นหน่อยนะว่าเอ๊ะมีใครฟาร์มหรือเปล่านะไม่มีนะครับผมทีมนู้นบอกไอ้เหี้ยมึงเล่นขนาดนี้กูคงจะกล้าฟาร์มอ่ะใช่ป่ะ นะครับอ้าวมูนควีนบอกกูกล้ากูไม่กลัวอวตารกูสวยช็อตนี้ว่ายังไงอ๋อไม่ไปฮะมึงไปมึงก็ตายนะเมื่อกี้นะครับผมก็น่าจะออกเป็นไอคอนนะครับเพื่อเร่งในการอัตราการ regen เลือดนะครับ regen เลือด regen mana อะไรก็ว่าไปนะครับผมก็น่าจะอารมณ์ประมาณอมตะเลยก็ว่าได้แล้วมั้งฮะผมก็ไม่รู้นะผมถ้าได้ค่านะฮะแต่ถ้าไม่ได้ค่าเนี่ยก็นั่นแหละฮะ basic นะครับผมเอาฮะตอนนี้ก็ผม skill 2เข้าไปฮะถ้ามึงไปนี่กูจะกราบมึงให้งามๆเลยนะแต่เขาไม่ไปนะครับผมเอาเลยครับกด ulti เข้ามาแล้วฮะผมรี cooldown ฮะ skill 2 skill มึงจะ skill 1ตรงนี้ทำไมวะแต่ตอนนี้ก็ผมเล็งมูนควีนมาก่อนมูนควีนกด stun โอ้โหเป็นสเลด stun ตามครับผมโอ้โหดังแค่โดดฮะเรียกได้ว่าถึกมากครับผมเพราะว่าโลบ็อกแต่ว่าก็ตายไปนะฮะช็อตนี้นะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับผมได้ ลึกเกินไปเนี่ยมันไม่ดีนะฮะเพื่อนมึงยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับผมกดผิดอ๋อเขาก็กดผิดนะฮะกูก็ว่าอยู่นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยการกดผิดของมึงเนี่ยอาจจะทำให้ทีมแพ้เลยก็ได้นะครับซูวิเบต ulti สวยฮะโดนมูนควีนนะผมเรียบร้อยไปนะผมแต่ว่ามูนควีนก็ตายเช่นกันนะฮะอ้าวในฮาวของเราก็ตายเป็นการ genocide นะครับผมรอบที่2เนี่ยฮะเรียกได้ว่า double genocide เลยทีเดียวนะผมก็เฮี้ยเลยนะฮะใช่ฮะตามที่มึงพูดเลยนะครับผมเอาละฮะเกมนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดแล้วนะฮะตอนแรกเหมือนจะสบายครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยจาก 70 นะฮะกลายเป็น 93 ไปแล้วนะผมแต่ก็ยังดูดีอยู่นะใช่ไหมนะผมเรามาอัปเดตทางด้านไอเทมกันบ้างดีกว่านะครับผมก็นั่นแหละฮะตามคาดนะครับผมออกเป็นไอคอนนะฮะทางด้านของ Warchief นะครับผมแล้วก็โหนี่เดี๋ยวกูดูเขาบวกกันก่อนนะฮะสรุปไม่ไปนี่ครับก็เป็นชาร์เบตนะฮะที่ออกเป็นหน้ากากกดกับเอลเดอร์พาราไซนะครับอ้าวเฮียโซติลเลอร์สรุปมึงเอาไม่เอาวะเนี่ยเฮียกูจะดูไอเทมกูจะอัปเดตไอเทมเนี่ยมึงไม่ช่วยทำมาหากินแล้วก็ยังมากวนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแย่ๆฮะแย่มากเลยนะครับผมโอเคฮะก็สวิเบตยังไม่ได้เลยฮะลูเคเบอร์นะผมแรมเพจก็น่าจะออกเป็นสตอนนะครับในฮาวก็พ่อทุกสถาบันนะครับเอลเดอร์พาราไซนะครับผมโอ้ยแต่ผมว่า Warchief ออกเอลเดอร์นี่จะโหดไหมเนี่ยคืออะไรที่มัน cooldown มันจะเร็วไงโหนี่เรียกได้ว่ามึงตบนี่โบกเอาโบกเอาเนี่ยฮะหอยสังเนี่ยไม่ใช่หอยสังมันเป็นแต่ป่าวะไอ้เฮียกูมองเป็นหอยเฮีย นะครับผมเอาแล้วครับตอนนี้ว่ายังไงฮะผมเลนกลางฮะเอาไอ้เฮียนี่มาเลยฮะเอาเลยครับผมแต่ด้วยความที่มันเป็นโลบล็อกฮะเรียกได้ว่าถึกมากนะเกือบโดนแล้วนะเกือบตายแล้วมึงอะเอาละครับผมตอนนี้ฮะโซติเลอร์บอกไม่กลัวฮะอะไรฮะโอ้ยโซติเลอร์มันเหิมเกิมว่ะเวล18โอ้โหพ่อมึงตายเวล18แล้วฮะตายธรรมดาที่ไหนแล้วฮะโซติเลอร์ของเรานะครับขนาดตายเยอะกว่า Warchief นะฮะ assist ก็น้อยกว่านะครับผมแต่เลเวลนี่ปาไปนู่นแล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่ในเขาเรียกอะไรอ่ะคืออยู่คนสุดท้ายในการออกฮะมันจะได้เวลเยอะนะครับผมก็คือแบบเขาตายกันเขาก็ไม่ได้เวลไงแต่มึงยังอยู่ไงมันก็ได้เวลเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะจากการออยเลนบนในตอนนั้นใช่ป่ะที่แบบว่า คือโซติเลอร์แบบมาหล่อตอนสุดท้ายเลยแล้วก็ทำ genocide นะครับแต่ก็ไม่ได้อนายมั้งหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ใส่หูฟังฮะก็เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรนะครับผมตอนนี้กูอยากฟังเสียงตัวเองตอนนี้ผมไม่เสลดบิ๊กมาตันฮะมีการโปรยส่ง ว่าไงครับผมตอนนี้ฮะว่ายังไงปั๊บเตะเรียบร้อยโอ้โหตายฮะแน่นอนแบบนี้ไม่ต้องสืบไม่ต้องค้นเลยฮะผมแต่หนีรอดฮะโอ้โห ulti หนีไปได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะด้วยความหิวเนี่ยฮะมันทำให้คนเราเปลี่ยนไปนะครับผมตอนนี้ฮะไอคอนช่วยมึงได้หรือเปล่าฮะเอา skill แดงเข้ามาสวยงามมากครับผมโอ้โซติเลอร์ไม่น่ารอดครับผมตอนนี้ฮะฮิวครับโอ้แต่ไม่รอดอยู่ดีนะฮะฮิวมันไม่แรงเกินไปนะครับ ฮิวมันไม่แรงเกินไปฮิวมันแรงไม่พอไอห่าพูดผิดนะครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ก็เป็นแรมเพจนะฮะที่รอดชีวิตนะฮะหมดแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้มันจะสวยกว่านี้นะถ้ามึงไม่โดนแบบเกือบตายก่อนนะฮะBK นะครับผม BK คืออะไรฮะอะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวกินน้ำแป๊บ
Phrase destroyed Legion Tower.
กำลังทำเฮกให้เนี่ยครับก็ดีนะตัวนี้นี่อะไรที่มันเป็นไอเทมกดนะฮะผมบอกเลยว่ามันดีหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบนะฮะเสกนะฮะพายุ สะท้อน แล้วแต่โคเด็กเนี่ยตัวดีเลยนะครับหน้าออกนะฮะผมเอาใจช่วยนะครับผมเป็นไอเทมที่เรียกได้ว่าฉีดเอาฉีดเอานะฮะไอ้เหี้ยมึงออนี่มึงบางทีมึงฉีดได้2ที3ทีอะฮะ2ทีพอเหี้ย3ทีเวอร์ไปนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมันทำได้ป่ะนะผมมาอย่างมากผมออนี่ก็2ทีนี่สุดๆแล้วนะ นะครับผมดัดดัดนะฮะดัดดัดเรืออะไรวะเนี่ย อ๋อดัดดัดนะฮะอุ้ยแต่เขาไม่ดัดนะเขาอายเลยนะครับผม ชีวิตนี้มีอะไรน่าอายนะครับตอนนี้ออกเป็นดัด2ถุงนะครับยืดอกพกถุงหน่อยนะครับผมได้เป็น rune regeneration นะฮะ เก็บไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้อย่าพลาดนะฮะเพราะว่าทีมนู้นเนี่ย Soul Stealer นะครับไม่ธรรมดานะครับผมได้มาเป็นเกนจูโร่แล้วนะฮะติดออร่าลดเกราะมาฮะเจอใครไหมทีมนู้นน่าจะเป็นเพชรเสล็จอ้าว เสียดายฮะ แหมถ้าไปเมื่อกี้ผมรู้เขาจะไปฮะแต่ว่าเวลา skill มันหมดก่อนนะฮะเรียกได้ว่าโชคร้ายเลยนะครับผม เอาละฮะถ้ามึงโดนเปิดนะมึงระวังนะทีมมึงมาซ้อนไม่ทันนะฮะมีแรมเพจเนี่ยซ้อนมึงทันแต่ ในฮาวเนี่ยไม่ทันนะฮะ warp ก็ไม่มีนะครับผม โซติวก่อนมาโซติวก่อนมาเอาละครับผมช็อตนี้ skill 2ไล่เข้าไปแล้วมึงใจเย็นก่อนนะ แหมถ้าไปขึ้นมานี่กูบอกเลยว่า bye bye เลยนะฮะ เอาละครับในเฮาแล้วฮะกำลังฟาร์มอยู่เอาละครับติดออร่ารถกอดโดน stun ไปหนึ่งทีครับแล้วยังไงต่อโปรยสว่านมาหนึ่งทีกดดัสไปหนึ่งหนเจอ Soul Stealer เอาเลยไหมล่ะเอาเลยฮะแต่เดี๋ยวก่อนตอนนี้มึงอยู่คนเดียวนะเอาละฮะเรียบร้อยครับผมตายเป็นศพแรกไปนี่ฮะไอ้เฮียแรมเพจกูยังไม่ทันล็อกเลยนะผมแรมเพจกูตี creep อยู่นะสวิเบตก็เก็บ rune อยู่ฮะในเฮามาตอนนี้มาทำไมฮะมาทำไมฮะโอ้โหโดน ulti ทั้งนั้นมูนควีนโอ้โหมูนควีนร่างนี้สวยมากนะครับผมบวกเลยบวกเลยฮะแบบนี้ผมบอกเลยว่าพลาดซ้ำพลาดซ้อนแบบนี้ไม่สวยไม่งามฮะ ulti สวยงามครับผมดังเก้นะฮะเป็นศพที่เท่าไหร่ไม่รู้ศพที่2นะฮะแล้วตอนนี้ครับผมแรมเพจเราไม่น่ารอดนะเป็นการ genocide อีกแล้วเหรอฮะ มันไม่ใช่ไม่ไหวครับแต่มือเขาไม่พร้อมกันเลยนะฮะโอ้โห จริงๆมันไม่พร้อมกันแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะฮะคือมึงเข้ากันแค่2คนเองมั้งตอนแรกนะครับผมไวไปนะฮะในฮาวอ้าด้วยนะครับผมเขาไม่ได้อ้าเขาหุบอยู่นะฮะเอาละครับตอนนี้ครับผมทีมนู้นบอกว่ามันถึงเวลาแล้วฮะเราจะต้องดันบ้านแล้วครับผมแล้วมูนคุยนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้แยกร่างนะฮะมันก็ยังไม่น่าปวดหัวเท่าไหร่แต่ว่าถ้าได้แยกร่างเท่านั้นมึงฮะบาแลกมึงแตกภายในพริบตาฮะเหมือนคีบตายอะฮะไอ้เหี้ยบาแลกอะคือมันไวมากฮะมันเป็นที่อะไรที่ดันโคตรเกรียนในตัวเนี้ยนะผม ดันเร็วจนแบบตัวดันหลายๆตัวยังอายเลยนะครับผมซึ่งช็อตนี้ฮะมาเคลียร์คีที่เลนกลางนะครับผมก็บอกเลยนะว่าถ้ามึงพลาดอีกรอบเดียวนะฮะคือผมว่ามีโอกาสโดนบาแลกเลยนะฮะเพราะเวลพวกมึงนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้วนะฮะยกเว้นไอ้2-3ตัวนี้นะฮะผมยังเวล13 14กันอยู่เลยนะผมตอนนี้ฮะถ้ามีหลอด GPM เนี่ยแล้วก็หลอดเวลเนี่ยนะฮะผมบอกเลยว่าหลอดเวลทีมนู้นนะฮะไปนู่นแล้วนะครับผมแล้วก็หลอดตังค์นี่ไม่แน่ใจว่าผมก็ไม่รู้จะดูยังไงแต่บอลเหมือนของไอเทมเรายังเยอะกว่าไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะ Soul Stealer ครับออกเป็น Warhammer นะครับผมน่าจะออกเป็น Shieldbreaker นะหรือไม่ก็ Jungle Head นะครับแต่ผมว่า Jungle Head ไม่คุ้มหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะก็ต้องดูกันต่อไป นะครับผมก็มาอัปเดตไอเทมทีมนู้นกันบ้างดีกว่านะฮะโนแมสฮะออกมาเป็น critical เลยครับชิ้นแรกครับผมเรียกได้ว่าเป็นการออกไอเทมที่ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เขาออกมาแล้วฮะขายก็เสียดายนะครับผมโอเคก็ดวงลดเกาะนะฮะมูนควีนดูดเลือดไฟแบนนะครับผมเอาละฮะไอเทมมันเริ่มน่ากลัวแล้วนะฮะดูทีมมึงบ้างสิทีมเรานะครับผมชาโดเบดฮะได้มาเป็นชังกันเฮดนะครับผมสวิเบดนะฮะดีใจด้วยฮะได้ลูเคเบอร์แล้วนะครับผมก็ Brutalizer ครับสำหรับไนท์ฮาวนะครับคอนสแตนนั่นเองนะครับผมเอาละครับช็อตนี้เลนกลางงานโนแมดครับผมเอาปะล่ะเอาปะล่ะคุณมีดัตเอาไว้เฮ้ยมึงคนเดียวก็ได้ kill แล้วเนี่ยนะครับโนแมดออกอะไรอ๋อคุณนึกว่าออกวอล์กมาฮะซึ่งช็อตนี้ครับผมเอาแล้วกดดัสมาฮะโนแมดนะต้อง ulti แล้วฮะไม่ ulti นี่ไม่ได้ kill นะฮะเอาไม่ใช่ไม่อย่าหวังได้ kill เลยฮะเอาให้รอดก่อนดีกว่านะครับผมช็อตนี้โอทีมเขาครับมากันเรียกได้ว่าโอ้โหรักเพื่อนนะรักพี่รักน้องมากครับผมตายเป็นศพแรกครับ Warchief ของเรานะผมแล้วเป็น ทีมเราครับตายไปถึง2คนนะแต่ทีมเขาตายไป1แล้วนะครับผมชาโดเบดนะกำลังยืนยงคงกระพันนะโอ้โหชาโดเก็บหมดว่ะช็อตนี้ครับผมซูมิเบด ulti สวยมากฮะทีมนู้นตายไปถึง3ตัวนะครับผมทีมเราก็ตาย3ฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาตายกันหน้าบ้านแบบนี้ฮะอาจจะเกิดการเอาบ้านหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าป้อม2ก็ไม่มีแล้วนะฮะเหลือแต่ป้อม1นะครับผม creep นี่ดันๆแป๊บๆก็ถึงแล้วนะฮะเอาแล้วครับผมสวิเบตฮะไปไหนฮะสวิเบตฮะ สวิปเอ้ยเอาบ้านได้แล้วลูกเอ้ยเลือดเต็มลูกเอ้ยแหม กลัวไม่มี mana ขนาดนั้นเลยเหรอฮะโอ้โหชาโดเบดกูนี่น่าสงสารนะฮะนั่นไงฮะชาโดเบดตายได้นะครับผมโดนลดกรอบมาแบบนี้นะฮะโดนโนแมดสับไปก็ไม่เหลือเหมือนกันนะฮะและซูบิเบดของเรานะครับโอ้โหน่าภาคภูมิใจมากฮะปรบมือครับผมเขาไปฟาร์มที่เลนบนนะครับเรียกได้ว่าหาตังค์นะฮะช่วยทีมนะผมทำให้ GPM ของทีมเนี่ยมันขึ้นมานะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่ส้นตีนมากนะผมบอกเลยเมื่อกี้เนี่ยเอาดีๆเนี่ยอาจจะได้บ้านเลยนะผมว่านะครับแต่ก็นั่นแหละฮะซูบิเบดมันเป็นตัว damage ไงฮะแต่เขามีแค่ลูเกเบอร์เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่จริงๆมันสับ creep มันก็ดัน creep ได้นะฮะแต่ก็นั่นแหละครับเขาเลือกที่จะไปฟาร์มมันก็เรื่องของเขานะครับผมอย่างน้อยมึงได้ป้อมหนึ่งอ่ะก็โคตรคุ้มอ่ะคือมึงรออขึ้นบ้านก็ได้ไง นะฮะผมว่าทีมเราเริ่มติดฟาร์มกันไปหน่อยนะครับเนี่ยคนละเลนเลยเนี่ยไอ้เฮียนี่ฟาร์มป่าไอ้เฮียนี่ฟาร์มล่างนะฮะไอสัตว์หมานะครับผมโอเคฮะสกอร์ตอนนี้นะครับผมทีมนู้นฮะเริ่มตามละนะครับใกล้จะทันกันแล้วนะครับผมเอาละครับ Warchief ของเราฮะจาก 7-0 นะครับตอนนี้กลายเป็น 11-6 ไปแล้วนะฮะครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับน่าจะใกล้ได้แล้วฮะทางด้านของนะครับผมเขาเรียกอะไรนะอ้าวมีการเอาของฮะเรียบร้อยนะครับผมเสกเราใกล้ได้แล้วนะฮะก็ใครเก็บฮะหวังว่าจะเป็นชาโดนะครับใช่ฮะดีมากครับผมเอาละฮะเลิกฟาร์มฮะในเฮาฮะ พอเถอะนอนมึงอะไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มตลอดเลยอะไอ้บ้านะครับผมเดี๋ยวผมกินน้ำแป๊บ นี่อาจจะเป็น fight สุดท้ายนะครับถ้าเราชนะนะฮะผมบอกเลยว่าทีมนู้นเนี่ยอาจจะ con นะฮะแต่ถ้าไม่ con มึงก็โดนบาแลกแน่นอนนะฮะไนท์ฮาวฮะกำลังวิ่งตุ๊กตุ๊กตุ๊กมาอยู่เนี่ยผมเอาละฮะมึงอย่าขึ้นไปนะฮะใจเย็นนะฮะโอ้โหถ้ามึงขึ้นไปนี่เอาเลยครับผมมีการหว่านเสน่ห์ฮะโปรยเสน่ห์เข้ามานะครับผมมาทางด้านของเพชรเลตของเรานะฮะขยัน ulti เหลือเกินเนี่ยครับผมจะเอาแต่กูใช่ฮะถ้ามันไม่เอามึงเนี่ยทีมมึงก็ได้ skill กันมันแบบเพลินเลยนะฮะเพราะว่ามันรี cooldown นะผม Swiftblade ฮะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับผมฟาร์มเพื่อทีมฮะกลัว GPM มันน้อยครับผมช็อตนี้ครับขึ้นไปแล้วฮะ Swiftblade กำลังวิ่งมาครับผมแต่ว่าตอนนี้ฮะวิ่งมาบนบ้านเกินไป Soul Stealer ulti สวยงามครับผม Warchief เราเป็นศพแรกของทีมเรานะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมทีมนู้นนะฮะก็เพชรเลตก็ตายไปนะครับเอามูนควีนไม่รอดครับผมเอาละทีมเราเรียกว่าเข้าขาก็ดีฮะทีมนู้นตายไปถึง2ตัวด้วยกัน2ตัววะมันมีใคร buyback บอกว่านั่นไงฮะเพชรเลตครับผมน่าจะ buyback มานะฮะและเบสไม่น่ารอดครับผมตอนนี้เป็นการ genocide หรือเปล่าไม่ฮะไม่ครับผมชาโดเบสนะยิงครับผมโอ้ยิงเนี่ยเสียผู้เสียคนหมด เอาละฮะยิงครับผมเอาตีฮะตีครับผมอีกสักครั้งได้ไหมสักครั้งได้หรือเปล่าจะตั้งใจเรียนละฮะวิ่งมาแบบนี้บอกเลยว่ามันต้องเอาฮะแต่ว่ามันเอาไม่ได้ครับผมเสียใจด้วยนะครับแล้วตอนนี้มีใครทักเฟซมาไม่รู้ครับผมปิดเสียงแป๊บนะฮะตอนนี้ครับผมซูพิเบตฮะเหมือนจะโดนไล่กระทำชำเรานะฮะมึงบิงได้หรือเปล่ามึงบิงไม่ได้มึงก็ตายไปสิฮะเรียบร้อยครับผมโอ้ชาโดเบตฮะเรียบร้อยโอ้โหโหดจริงว่ะเจ้าเบตของเราเนี่ยฮะ ตัวยืนจะครองโลกนะครับผมแต่ตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะได้บ้านแล้วฮะอีก10 กว่าวินะครับผมมีคนเกิดถึง2คนด้วยกันนะฮะผมว่าห้าวไปครับ Warchief ห้าวไปนะครับผมแล้วก็คือทีมเราก็เข้าไม่ทันกันด้วยนะฮะคือไอ้เฮียนี่เข้าไอ้เฮียนุ่นฟาร์มอยู่อะไรเงี้ยฮะคือนี่แหละฮะมันเป็นเรื่องที่เถียงไม่จบครับเกมนี้นะครับผมก็จะเจอได้บ่อยๆนะฮะผมเป็นคนขี้ฟาร์มนะแต่ผมไม่ขนาดนั้นนะจริงๆนะครับผมนี่โปรโมตตัวเองนิดนึงนะฮะโอเค ก็อีก200นะครับได้ทางด้านของเสกแล้วนะครับผมก็ถ้าได้เสกเนี่ยก็หวังว่าชีวิตมึงจะดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวกินน้ำก่อน ชีวิตมึงจะดีขึ้นเนี่ยแต่คอกูจะเหี้ยแล้วฮะตอนนี้นะครับผมเอา skill ขึ้นมาฮะตบหัว creep ไปหน่อยนะครับผม creep ชุดนี้ก็น่าจะได้แล้วฮะทางด้านของอาเซกนะครับผมก็มาอัปเดต item กันอีกรอบหนึ่งนะครับทีมนู้นทีมโอ้โห มูนควีนนะครับจะออกเป็นดูดใหญ่นะครับผมแต่ตอนนี้ฮะแรมเพจตายครับเอาละเอาละเอ้ยมึงยังจะ skill ไปเช็คเรตติ้งเหรอฮะมึงจะไปจริงเด็มึงใจเย็นๆก่อนนะแม่นะครับก็มูนควีนนะฮะได้มาเป็นดูดใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโซซิลเลอร์นะฮะออกเป็นชังกันเฮดนะครับผมออกจริงด้วยนะฮะแล้วก็โหเรียกได้ว่าผมบอกเลยตอนนี้ทีมนู้นก็ได้ item ใหญ่ๆน่ากลัวแล้วนะฮะมูนควีนแต่ผมว่ามันยังไม่โหดว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยไฟแบนชิ้นเดียวแล้วมึงมาดูดใหญ่เลยอ่ะผมว่ามันยังไม่โหดเว้ยมันต้อง GO ก่อนดิใช่ไหมแล้วไม่ก็ walk อะไรอย่างเงี้ยฮะคือดูดใหญ่นี่มันแทบจะเป็น item เกือบสุดท้ายที่ต้องออกเลยนะแต่ช็อตนี้ครับผมโนแมทฮะว่ายังไงโอ้โหมึงเจอต่อว่ะจิบหายแล้วฮะทีมเข้าไม่ทันโดนหว่านเสน่ห์ไปช็อตนี้ครับผมลีโอ้โหตายตายตายไวมากฮะเรียกได้ว่า ครึ่งหลอดสับทีเดียวตายเลยแต่ว่าตอนนี้ครับผมชาโดเบดฮะทำหน้าที่นะฮะเดอะแบกที่ดีนะครับผมดันเลนบนอยู่นะฮะเป็นไปได้ที่จะได้ป้อมนะครับผมแต่ว่าไม่ได้แล้วฮะทีมนู้นเลือกที่จะกลับไปกันนะครับผมแต่ชาโดเบดมึงอย่าตายนะฮะแต่ชาโดเบดตายนี่ไม่หนุกนะครับผมเอาแล้วกด Jungle Head ใส่ไอ้เฮียเนี่ยนะมึงกดทำไมนะครับผมเอาแล้วฮะตอนนี้ 2-1 เว้ยชาโดเบดบอกว่าโอ้โหชีวิตนี่มันช่างยากนะฮะสับโนแมท มันออกคลิมาเพื่อการนี้แต่ว่าเฮ้ยกูไม่น่าทำไมมันสับแรงจังเลยนะฮะมันออกคลินี่เองนะครับผมก็ฟาร์มรอฟาร์มรอนะฮะยอดนักฟาร์มของเราทั้งหลายนี่ครับผมสวิปเบดนะฮะ Swiftblade Jungle Head นะฮะโอ้โหเอาละจิบหายเอ้ย Swiftblade Jungle Head ฮะก็แล้วแต่พี่เลยนะครับผมไม่ผมว่าออกนูโตนยังจะคุ้มกว่านะทางด้านของสวิปเบดนะครับแต่ช็อตนี้ผมโซซิลเลอร์ฮะเลนกลางครับผมเป็นเสด็จด้วยนะฮะว่ายังไงสวิปเบดปัดนะฮะตีไปดิฮะตีไปดิฮะโอ้โห ไม่รู้จะพากอะไรเลยนะครับ warp ฮะ warp warp ครับพี่มาแล้วฮะตอนนี้ครับผมเอาเพื่อนตายไม่ใช่ตายบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะมีการ skill 2ฮะเช็คเรตติ้งเข้าไปหน่อยอ้าวเจอฮะเจอครับผมโอ้เสกไม่ทันครับเสียดายมากนะฮะแหมแต่ถ้ามึงหันมาสู้นี่มึงตายเลยนะโซติลนะ คิดดีๆคิดดีๆฮะแต่ก็น่าจะรอดแล้วฮะ ไม่มี warp แล้วนะครับตอนนี้นะผมวิ่งกลับนะฮะ พี่น้องน้องพี่นะครับโซติลเลอร์เขาคงไม่ฟาร์มเหรอฮะ นะครับผมก็ผมว่าสวิเบตออกเป็น Jungle Head เนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มยังไงก็ไม่รู้อ่ะ คือกายภาพนะฮะมีนะครับผมทางด้านของนะฮะ Drunken Master นะครับผมแล้วก็มีโนแมสนะฮะที่ skill ล็อกเป้าอีกนะฮะก็ผมไม่รู้อ่ะผมว่านูยังจะคุ้มกว่าแต่ตอนนี้ฮะลูกพี่กูตายอีกแล้วนะครับผมห้าวเกินนะฮะอันนี้ห้าวเกินจริงๆไม่คุยแล้วฮะตอนนี้บอกเลยว่ามึงห้าวจริงๆฮะ โอ้โหได้เปรียบอย่าได้ใจนะครับเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับผมสวิเบตไม่ใช่ว่ามึงกด Jungle Head มึงวิ่งสับสับสับแล้วมึงปั่นนะเว้ยเฮ้ยคือ buff มันหายนะใช่ไหมผมไม่มั่นใจว่ะถ้าสมมุติว่าเรามี buff อยู่เงี้ยแล้วเราไปกดปั่นเนี่ยมันจะหายเนาะ buff เนี่ยฮะก็เป็น double double ก็หายฮะ Jungle Head ก็หายแล้วคือ Jungle Head มึง7วิแล้วมึงปั่นอีกกี่วิอ่ะไอ้ชิบหายมึงจะเอาอมตะเลยเหรอฮะมึงไม่ออกมึงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมึงไม่ออกนูมาด้วยเลยใช่ไหม นั่นแหละฮะช่างมันเถอะนะครับผมซึ่งช็อตนี้ฮะเลนกลางครับผมเหมือนจะมีปัญหานะฮะมึงไปจับภาพให้กูหน่อยได้ไหมกูจะได้พากได้ใช่ป่ะ นะฮะมาละนะครับผมโซซิลเลอร์ฮะกำลังขยันหมั่นเพียรในการฟาร์มนะฮะเขารู้เวลาฟาร์มอ่ะเขาไม่ได้ฟาร์มตลอดนะฮะดูซูเปอร์เบดกูดิไอ้เหี้ยฟาร์มตลอดเลยนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะฮะเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมมาถึงแมตช์นี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะเพื่อนๆคิดว่าทีมของลูกพี่ผมเนี่ยมันโหดขนาดไหนนะฮะก็สามารถพิมพ์บรรยายไว้ด้านใต้เลยนะฮะซึ่งบางคนก็อาจจะคิดเหมือนผมหรือบางคนก็อาจจะไม่คิดเหมือนผมก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมซึ่งช็อตนี้เนี่ยเลนกลางฮะความห้าวความหิวความห้าวเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าพี่กู warp ล่างมานะฮะการบ้านนะครับผมก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลาอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมึงต้องวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วล่ะใช่ไหม
กำลังไปช่วยแล้ว
โอเคฮะโนแมสของเรานะครับผมวิ่งเล่นฮะวิ่งเล่นเหมือนเป็นบ้านตัวเองแต่มันก็บ้านตัวเองจริงแหละฮะมึง skill สองไปก่อนไหมนะผมเพสเลต stun ไปฮะโซเซลเลอร์ยกครับ ก็ยังไม่มีใครตายนะครับเลือดยังเรียกได้ว่าแทบจะเต็มหลอดกับทุกคนนะฮะนี่อาจจะเป็น fight สุดท้ายอีกแล้วนะฮะย้ำว่าอีกแล้วนะครับผมเพราะผมพูดงี้ไปแล้วนะฮะโซสติลเลอร์นะครับออกเป็นดูดเลือดนะครับผมเรียกได้ว่าร้ายกาจเลยทีเดียวฮะตอนนี้ skill ขึ้นไปฮะมึงอย่าขึ้นไปอีกนะขอร้องเหอะเฮียมึงไม่มี heart มึงไม่มีอะไรป้องกันขนาดนั้นมึงอย่าขึ้นไปเลยนะฮะเนี่ยไอคอนฮะมันไม่มีชาร์จเลยฮะเนี่ยออกมามันผมว่ามันไม่คุ้มว่ะเหมือนมึงออกมาเอาเลือดเอา mana ฮะ จริงๆนะครับเสียงพระสวดดังมากนะฮะไม่แน่ใจว่าในคลิปเนี่ยจะได้ยินหรือเปล่านะฮะ เรียกได้ว่าพากไปได้บุญไปครับตอนนี้เพสเลตบิงมาเปิดครับผมในฮาวเหมือนจะพุ่งฮะแต่พุ่งไม่ได้นะครับเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ฮะโนแมดเหมือนจะมึนนะครับผมตอนนี้ skill เข้าไปแล้วฮะไม่เข้าครับผมตอนนี้สวิเบตเฮ้ยสวิเบตนั่นนะฮะสวิเบต เอาเลยครับผมโนแมด ulti สวยสวิเบตเป็นศพแรกของทีมเรานะครับผมชาโดเบตวิ่งไล่ข้างหลังฮะตอนนี้กดเสกยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะเสกฮะเสกฮะพี่น้องเสกไหมเสกไม่ได้ฮะเขามีนูโหชิบหายแล้วผมว่าน่าจะแพ้ว่ะเกมนี้นะครับเป็นการ genocide อีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะเขาได้ genocide บ่อยมากนะครับมีการโหวต concede มานะครับผมจบเกมฮะโอ้โหยังไม่ทันได้บาแลกก็จบเกมแล้วนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันพลาดกันตรงไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านใต้เลยนะเพราะว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่าเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงเกมนี้นะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมลาไปแล้วฮะสวัสดีครับผม